ถ้ายื่นเรื่องเกษียณถูกต้องแล้วนายจ้างไม่ยอมเซ็นให้จะต้องทำอย่างไร นายจ้างไม่จำเป็นต้องเซ็น ถ้าใครเอาแบบฟอร์มจากผมไปนะผมจะมีแบบฟอร์มให้ มันจะมีเรื่องขอเกษียณอายุงานเรียนกรรมการผู้บริหารบริษัทสำเนาเรียนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนะครับแล้วก็ย่อหน้าแรกข้าพเจ้านายกอไก่อะไรก็ว่าไปเนาะอายุงานเท่าไรอายุตัวเท่าไรครบกำหนดการเกษียณเมื่อไรฐานค่าจ้างล่าสุดยังไงขอแจ้งบอกขอเกษียณอายุงานใช้สิทธิตามมาตรา 118/1 โดยให้มีผล จากวันที่แจ้งนะครับ30 วันหลังวันที่แจ้งมีผลวันที่เท่าไรใส่ไปเราก็เซ็นแล้วส่งให้เราสำเนา2ชุดชุดหนึ่งส่งเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เราสำเนาเรียนเห็นไหม ชุดหนึ่งยื่นนายจ้าง นายจ้างหยิบดูฉีกทิ้ง นายจ้างหยิบดูทิ้งไม่สนใจไม่เซ็นเรื่องของนายจ้างถือว่าเราแจ้งบอกแล้วนะครับก็มีพยานหลักฐานสักนิดนึงว่าเราแจ้งบอกเลยนะยื่นให้เขาแล้วนะถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก็ได้หรืออะไรก็ได้นะเคสแบบนี้เจอบ่อยโดยเฉพาะพวกแม่บ้านรปภ.มันฉีกทิ้งเลยนะไม่มีนโยบายจ่ายเงินเกษียณถ้าอยากจะออกลาออกไปไม่ได้ไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้เนี่ยล่าสุดปทุมธานีที่เพิ่งไปยื่นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับอันนี้ก็ไม่มีนโยบายไม่ให้ล่าสุดโทรมาต่อรองว่า ขอจ่ายเดือนหนึ่งได้ไหมเริ่มคุยอ่อนลงมาแล้วพอลูกจ้างไปใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องก็คือเคสเนี้ยที่คุณถามน่ะถ้านายจ้างเขาไม่สนเขาไม่ให้เขาไม่เซ็น เขาไม่จ่ายนะครับ พอครบกำหนดเราออกจากงานให้เวลาเขา3 วัน ภายใน3 วันนายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยตามอายุงาน ให้เรานำเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับที่เราถ่ายรูปไว้แล้วก็สำเนาเรียนสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนั่นแหละถ้าใครไม่ได้นำไปเรียนไว้ก็ให้ถือไปด้วยนะครับไปยื่นคำร้องเรียกรับได้เงินแน่นอนครับผมทุกเคสได้เงินหมด นะ คือพอพูดถึงเรื่องนี้ทีไรก็ต้องชื่นชมนายจ้างที่ชลบุรีนะ คุณป้าแกก็มาปรึกษาทำหนังสือนี่แหละพอไปยื่นปุ๊บเว้ยนายจ้างให้ออกเลย คุณป้าออกเลยครับไปรออยู่บ้านเลยเดี๋ยววันนี้ผมโอนเงินให้ผ่านไป5 วัน 10 วันนายจ้างโอนเงินให้เลยนะ คือแบบไม่ต้องอยู่ครบ30อ่ะเขาขอบคุณคุณป้าด้วยคุณป้าอยู่แบบ คุณป้าอายุ65แล้วอ่ะ เขาบอกขอบคุณคุณป้าเลยที่ทำมาด้วยกันตั้งนานเดี๋ยวเงินค่าชดเชยโอนเนี่ยนะ นายจ้างนี่ดีมากเลยที่ชลบุรีเจอคนเดียวเคสเดียวนะ ตั้งแต่ช่วยมาเป็น100 กว่าเคสเนี่ยเรื่องการเกษียณอายุเนี่ยเพิ่งเจอนายจ้างคนเนี้ยดีคนเดียวที่เหลือ ที่สมุทรปราการโอ้โหจะขอจ่ายแค่ 30,000 50,000 นะต่อรองโยกโยสุดท้ายก็ต้องจ่ายเต็มนะครับก็ต่อสู้กันนิดนึง action นิดนึงแต่ยังไงได้แน่นอนนะครับ